ตอนนี้ก็กำลัง test ระบบครับผมเครื่องอัดฟางรันชาย 2060 นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งครับผมจากประเทศจีนครับผม ตัวนี้ก็ จะเป็นหัวมัดของเยอรมันแท้ผมนะไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะผมชุดมัด กลไกแน่นอนแน่ ใช้ได้ครับผม เราจะพาเดินชมรอบๆเครื่องครับผม ตัวนี้เตรียมความพร้อมส่งมอบลูกค้าที่อำเภอหนองสูงจังหวัดร้อยเอ็ด ขออภัยครับผมจังหวัดมุกดาหารนะผม ถ้าใครสนใจก็ โทรสอบถามมันเข้ามาได้ที่เบอร์ 092 991 5599 ครับผมฟางทองแทรคเตอร์ยินดีบริการนะผม ก็ทางเราก็จะมีเครื่องอัดฟางจำหน่ายครับผมไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับ มีให้เลือกชม มากมายหลายรุ่นนะผมสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านนาคต ตำบลบุกแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะผมตรงนี้เป็นสาขา2นะครับผมนะ อยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะผมนะแล้วก็ ยังมีสาขาย่อยนะครับผมพนมรุ้งแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะผมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นที่ที่3นะครับผมใกล้ที่ไหนสามารถรับชมได้ทั้ง3ที่นะครับผม มีให้เลือกชมมากมายหลายรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมสซี่ อินเตอร์จอห์นเดียนิวนะครับผมนะรันชาย 2060 นะครับผม อยู่ติดถนนสาย 12 นะครับผมข้อสังเกตได้ง่ายผมอยู่ตรงข้ามกับ ปั๊มบางจากนะครับผม ก็สนใจรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มั่นใจเราฟางทองแทรคเตอร์ครับสวัสดีครับ